แล้วข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ16 พฤษภาคม 2568 คลิปนี้เรามาอัปเดตเงินบำนาญชราภาพปี 2568 นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาเช็คสูตรคำนวณแบบคร่าวๆนะคะโดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินเพดานสูงสุดอยู่ที่ 7,500 บาทเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรใครได้บ้างมาอัปเดตกันนะคะอัปเดตล่าสุดสำหรับเงินบำนาญปี 2568 เงินบำนาญชราภาพเงินบำนาญประกันสังคมหรือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตโดยมีเงื่อนไขนะคะผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบตั้งแต่180 เดือนหรือ15 ปีขึ้นไปเมื่ออายุครบ55 ปีและได้ลาออกจากงานสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนหรือเสียชีวิตซึ่งเป็นเงินที่ผู้ประกันตนภาคบังคับหรือมาตรา 33 จ่ายเงินประกันสังคมทุกเดือนโดยถูกหักจากเงินเดือนจำนวน 5% ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน750 บาท นอกจากนั้นก็ยังมีเงินในส่วนของนายจ้างที่ต้องจ่ายสมทบกองทุนประกันสังคมในอัตราเดียวกันก็คือ750 บาทและรัฐบาลร่วมสมทบอีก 412.50 บาทรวมเงินสมทบ3ฝ่าย 1,912.50 บาทข้อมูลจากประกันสังคมเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะโดยเงินสมทบดังกล่าวที่ผู้ประกันตนจ่ายแต่ละเดือนเข้ากองทุนประกันสังคมจะถูกแบ่งการบริหาร 3 ส่วนด้วยกันนะคะ 1. จำนวน 675 บาทหรือ 4.5% สมทบกองทุนดูแลเรื่องเจ็บป่วยอุบัติเหตุทุพพลภาพคลอดบุตรและเสียชีวิตถึงแม้ไม่ใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้รับเงินคืน 2. จำนวนเงิน 187.50 บาทหรือ 1.25% สำหรับใช้ประกันการว่างงานถ้าว่างงานเมื่อไหร่สามารถเอาเงินส่วนนี้มาใช้ในระหว่างตกงานหรือรอหางานใหม่ถึงแม้ไม่ใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้รับเงินคืน 3. จำนวน 1,050 บาทหรือ 7% นำไปใช้ในกรณีชราภาพและสงเคราะห์บุตรเก็บเป็นเงินออมกรณีชราภาพบำเหน็จบำนาญชราภาพจะได้คืนเมื่ออายุครบ 55 ปีและสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน 900 บาทและกรณีสงเคราะห์บุตร 150 บาทโดยผู้ประกันตนเกษียณและมีอายุ 55 ปีขึ้นไปก็สามารถขอรับเงินชราภาพได้จากสำนักงานประกันสังคมหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือนหรือ 15 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตโดยเงินบำนาญชราภาพมี 2 เงื่อนไขนะคะ 1. หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ 180 เดือนหรือ 15 ปีจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย 2. หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือนจะได้รับเงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน เงินบำนาญชราภาพปี 2568 นะคะ ผู้ประกันตนหากเกษียณจะได้รับเท่าไหร่ ประกันสังคมเปิดสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพ พร้อมตัวอย่างในการคำนวณคร่าวๆนะคะ กรณีนำส่งครบ 180 เดือน จะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุด 15,000 บาทนะคะ ตัวอย่างนะคะ ผู้ประกันตนอายุ 55 ปี จ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน มีรายได้เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายอยู่ที่ 15,000 บาท ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญเดือนละ 3,000 บาท กรณีนำส่งเกิน 180 เดือน จะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท และจะได้เพิ่มอีก 1.5% ของทุกปีก็จะเท่ากับ 20% บวกด้วย 1.5 คูณจำนวนปีนะคะ ตัวอย่างผู้ประกันตนอายุ 60 ปีจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 35 ปี หรือ 420 เดือน มีรายได้เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายอยู่ที่ 15,000 บาท ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญเดือนละ 7,500 บาท เงื่อนไขการขอรับเงินบำนาญชราภาพนะคะ จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือนหรือ 15 ปีขึ้นไป อายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพนะคะสำหรับระยะเวลาการโอนเงินเข้าบัญชี เมื่อสำนักงานประกันสังคมอนุมัติสิทธิ์ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีภายในวันที่ 25 ของทุกเดือนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ กรณีผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตภายใน 5 ปี นับตั้งแต่เดือนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพ ทายาทผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพตามจำนวนเดือนที่เหลือ หลังจากผู้รับบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ 60 เดือน อัปเดตเงินบำนาญปี 2568 รับสูงสุดอยู่ที่ 7,500 บาท เช็คเงื่อนไขใครได้สิทธิ์นั้นนะคะ อัปเดต 16 พฤษภาคม 2568